ความเดิมจากตอนที่แล้ว
วิน อรุณสวัสดิ์
นี่คงไม่ใช่ว่ากางเกงในก็เป็นแบบเชือก
ก็จริงแหละ ที่สวมมันอยู่
เลเนอร์ อยากเห็น
รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเอง ยังไม่ได้มั่นกันด้วย ดังนั้นดูมากกว่านี้ไม่ได้หรอก ดูเรียบร้อยแล้วก็ไปกันเถอะ
ลุงยีบังคับมันไปเสียก่อนก็ดีหรอก
อย่ามาเลือกมเหสีด้วยกางเกงในเชือกดิ โอ้ยแถวจนออกมาข้างนอกได้สักที ดูเหมือนว่าจะยังพอมีความสนใจเรือนร่างสาวๆอยู่ โรคเกลียดผู้หญิงก็คงจะเยียวยาได้แหละ มือใหญ่จัง ไม่สิ ต้องบอกว่าตัวเราเล็กลงถึงจะถูก เดิมทีส่วนสูงก็ต่างกันอยู่ แต่ถึงขั้นนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะปรับตัวได้ง่ายๆ แม้ว่าตอนนี้จะไม่รู้สึกปั่นป่วนแล้ว แต่เราก็ได้กลายเป็นผู้หญิงไปจริงๆละสินะ อย่างเมื่อกี้นี้ถ้าบีบบังคับจริงจังก็สู้แรงไม่ไหวหรอก เอาเป็นว่าอย่ายุหรือทำให้โมโหจะดีกว่า สงสัยจะยังโกรธอยู่ แล้วก็เอาเป็นว่าช่วยรักษาอารมณ์ไว้แบบนี้จนกว่าจะถึงจุดหมายด้วยนะ
เนี่ยองค์ชายวินเซนต์
ท่านเจ้าชายถึงกับกรุณามาช่วยกำจัดสัตว์ร้ายด้วยตัวเองเลยเหรอครับ ช่างอุ่นใจยิ่งนัก
แม้แต่ในหมู่บ้านซึ่งห่างไกลจากเมืองหลวง ชื่อเสียงวินก็ยังดีเยี่ยม
คุณหนูที่พามาจะให้ตามไปด้วยกันเหรอครับ
อ๋อค่ะไม่สิคือฉัน
ไปนำทางสิ
นี่วินข้าควรจะตามไปด้วยจริงๆเหรอ ที่ผ่านมาก็ยังพอสู้ในระดับคนทั่วไปได้แต่ตอนนี้ไม่ไหวหรอก
ก็ใช้เป็นกำลังรบไม่ได้ตั้งแต่สมัยเป็นผู้ชายแล้วนี่ แทบไม่ต่างจากเดิมเลย
ไม่ได้ขนาดนั้นเลย ไม่เหลือทั้งเรี่ยวแรงและกำลัง
ตรงนั้นคือถ้ำที่เป็นรังสินะ เจ้าคอยดูอยู่ตรงนี้ไป
ฮะวิน
เกะกะ
จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีเราก็ได้ เราซึ่งได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของวินตั้งแต่เด็กๆ แบบนี้พยายามจนตายก็ทำไม่ได้หรอก พอรู้ว่าตามวินเรื่องวิชาดาบไม่ไหว ถึงได้เปลี่ยนไปเอาดีทางประจบสอพลอแทนทันที
วินสุดยอด โคตรเก่ง อัจฉริยะที่สุดในโลก
<laughs> ส่วนเราก็เป็นชายไร้ศักดิ์ศรีสิ้นดี สุดยอดเลยวินเนี่ย คือฮีโร่ของผมเลยนะขอบอก <laughs> เอาเถอะยังไงก็พูดออกมาจากใจจริงนั่นแหละ ถูกอ้อมมาดักหลังโดยไม่รู้ตัว ดาบ ไม่สิต่อให้ใช้ดาบนี้ได้ก็หยุดการโจมตีนี้ไม่ไหวแน่นอน อ้าว
ขอโทษด้วยที่มาช้า
สุดยอด วินเนี่ยคือฮีโร่ของผมเลยนะขอบอก วิน
เอ้า อย่าบอกนะว่าเจ็บตรงไหนอยู่
ก็พอจะตอบโต้ดาบมันก็หนักกลายเป็นว่ารับมือไม่ทันไป ถึงได้คิดว่าไม่รอดแน่ๆแล้วอยู่ๆวินก็โผล่มา
ดีแล้วล่ะที่ปลอดภัย
ทำอะไรฮะวิน
ยังจะมีหน้ามาถามอีก ก็เจ้าร้องไห้นี่
ลืมแล้วเหรอว่าเป็นองค์ชาย ดูฐานะตัวเองด้วยดิท่านเจ้าชายเลยนะ
ช่างเถอะกลับกันทั้งแบบนี้เลย
ไม่ดิเดินเองได้อยู่
ถ้าปล่อยให้คลาดสายตาแล้วยังโดนทำร้ายอีกก็เดือดร้อนสิ แถมระดับค่าแบกแบบนี้ก็สู้ได้
ไม่ใช่เรื่องนั้นไฟ ถ้าเป็นผู้ชายเรื่องราวๆนั้นก็พอจัดการเองได้อยู่ ถึงจะได้วินช่วยบ่อยๆตั้งแต่สมัยเป็นผู้ชาย แต่ครั้งนี้มันแบบว่า มันดันรู้สึกแปลกๆซะงั้นสิคือวินมันเป็นเจ้าชายที่ก็ดูดีเลย แปลกมากขนาดนี้ก็แค่ได้ช่วยตัวเราเอาไว้เอง สงบสติก่อน สงบสติก่อนสิตัวเรา
เลเนอร์
ว่าไง
คือขอคุยแบบตรงไปตรงมาหน่อย ว่าตอนนี้มือข้าได้สัมผัสกางเกงในแบบเชือกอยู่ใช่ไหม
นั่นสิ คือถ้าพูดถึงแกมันก็ต้องเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะ
วันนี้ใส่กางเกงในแบบเชือกมาหรือเปล่า
เลิกถามมันทุกครั้งที่มาหาได้แล้ว ถือว่าลวนลามกันเต็มๆเลยนะ